ตอนนี้นะครับอยู่กับหมอเบสนอโมมนุษย์สามราศีนะครับ ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ประสูติเพราะฉะนั้นจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญหมอเบสนี่เป็นเจ้าพิธีด้วยนะ
ครับ ครับ
ก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของพิธีต่างๆนะครับอักขระเลขยันต์หรือว่าเนี่ยเกี่ยวกับการหุงน้ำมันเสือในวันนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าพิธีในวันนี้จะมีการหุงน้ำมันเสือด้วย
ครับ
นะครับ การหุงน้ำมันเสือเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงหมอเบสเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ของสำนักตั้มพระพุทธโกศศรีของพระอาจารย์
ครับ
สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีตั้งแต่หลวงปู่แสงธรรมสโรซึ่งรับการถ่ายทอดมาจากสำนักวัดโขคือพระอาจารย์ทองเท่าบรมอาจารย์แล้วก็สืบทอดกันมานี่คือโหลนี้เลยครับ
โอ้ อืม ครับ นี่อันนี้นะ
ร้อยร้อยกว่าปีเลยครับ
แล้ววันนี้กำลังจะมีพิธีหุงน้ำมันเสือเกิดขึ้นซึ่งหัวเชื้อก็คือน้ำมันเสือร้อยปี
ใช่ ครับ
ทำไม ในนี้เนี่ยผมแอบเห็นว่ามีว่านยา แต่ว่าต้องจานอักขระเลขยันจานอะไรยังไง
จานไว้เนี่ยยามจะมีฤทธิ์ครับเขาจะชานกันเพชรพยาธรนี่เฉลียวเพชร
ครับ อ่า อันนี้อันนี้เรียกว่า
นี่คือเฉลียวเฉลียวเพชร
เฉลียวเพชร
กันคนตันเพชรพยาธรมาดูดมนหลุดดูดยา
อ๋อครับครับครับแล้วแล้ววันนี้
ครับ เฉลียวเพชร
เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่านี่จะเป็นแปด
อ๋อ อันนี้เป็นแปด
เป็นแปดเป็นห้า
เป็นห้า
เป็นในกุศโลบายของธรรมคือนะโมพุทธายะ
ครับ โอ
แปดคือเขาเรียกว่าพระอรหันต์ทั้งแปดทิศ
้ ครับผม
รักษาไว้นี่คือคือเขาเรียกว่าเทวดาจะสิงสถิตอยู่บนผ้าเพดานนี้เขาเรียกว่ายันเทพชุมนุม นี่ครับเทพชุมนุม
อ๋ออันนี้คือยันเทพชุมนุม